สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ผมมาเจอกับ ต้นไม้ชนิดหนึ่งครับมีดอกสวยงามมีดอกใหญ่ ครั้งแรกที่เจอเนี่ยผมไม่รู้จัก แต่ว่าพอไปค้นข้อมูลเนี่ย จึงได้ชื่อมาครับ อยู่ในตระกูลของ ต้นมหาพรหม แต่อันนี้จะเป็นมหาพรหมราชินีครับ คือเขาให้สังเกตที่ใบครับ ถ้าใบเลี่ยมอย่างเงี้ยไม่มีขน จะเป็นมหาพรหมราชินี แต่ถ้าใบแบบมีลักษณะเป็นขน ก็จะเป็นมหามหาพรหมธรรมดา อันนี้ก็จะเป็น มหาพรหมราชินีที่ดอกใหญ่ที่สุดใน ในตระกูลของมหาพรหมครับ ดอกจะมีลักษณะคว่ำ ลักษณะดอกจะมี สีขาวแกมเหลืองนิดๆ กลีบรองดอกจะเป็น สีเขียวอมเหลือง แล้วดอกชั้นใน ดอกชั้นในของเขาเนี่ย ดอกชั้นในจะเป็นสีม่วง แล้วก็จะสอดสร้อยร้อยรัด เหมือนเหมือนกระเช้าครับ ออกดอกเยอะครับแต่ว่ากล้องโทรศัพท์ของผมมันสเปคมันต่ำมันก็จะ ไม่ค่อยชัดนะครับ ดอกตูมก็มีนะครับ ลักษณะดอกจะคว่ำ กลีบดอก มีสามกลีบกลีบในร้อยรัดเหมือนกระเช้าเลยครับ มีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ หอมทั้งวันครับ ด้วยครับเขาออกดอกอยู่ไกลๆนะเยอะเลยแต่ว่าผมเดินไปไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆที่ลาดเอียง จะว่าเป็น พันไม้ที่ค้นพบใหม่ก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเขามีการเจอกัน ครั้งแรกเลย แถบบริเวณป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นต้นไม้ในตระกูลมหาพรหม แล้วก็ตั้งชื่อว่ามหาพรหมราชินี เพราะจะมีดอกที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลมหาพรหม ครับดูบนยอดมองไม่เห็นนะครับ ก็ดูกันใกล้ๆนะครับ เอาที่อยู่เฉพาะหน้าเราเนี่ยครับ ผมก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ดอกมหาพรหมราชินี มันก็จะอยู่ในตระกูลวงเดียวกับกระดังงาครับ กระดังงา ปาหนัน ดอกนู้นใหญ่มากเลยครับ แต่ว่ามันอยู่ไกล ครับก็นำมาแบ่งปันกันให้ดูให้ชมครับ ถ้าดูแบบมันไม่ชัดหรือว่ามันไม่จุใจ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายถ่ายภาพเป็นภาพนิ่งเอาลงไว้ให้ดูในชุมชนครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ